ขอเจริญสุขสวัสดีญาติโยมท่านผู้ชมรายการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี จี ที วี อีสานทุกท่าน วันนี้รายการแผนที่ชีวิต รายการธรรมะแบบพระพระ ก็มีโอกาสมาพบกับญาติโยมเช่นเคย วันนี้ก็นำบรรยากาศของ ความเป็นธรรมชาติสบายสบาย บางทีเราก็ไป ภูเขาบางทีเราก็ไปป่าไม้ วันนี้ นำท่านมาที่แม่น้ำบ้าง มาที่วัดป่าคำน้ำบุ้น ซึ่งเป็น วัดป่าสาขาวัดหนองป่าพงสาขาที่ สี่สิบแปด อยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร ก็พอดีว่า ผ่านมา จะไป นมัสการองค์พระธาตุพนม ซึ่งอยู่ในช่วงของ งานบุญเดือนสาม ก็นึกถึงว่า มีวัดใดบ้างนะที่เป็นวัด สาขาของวัดหนองป่าพง ก็อยากจะไปเยี่ยม ไปดูบรรยากาศของวัด ไปดู ว่า สิ่งก่อสร้างเสนาสนะ หรือว่า บรรยากาศอะไรต่างๆภูมิทัศน์ของวัดเป็นอย่างไร วันนี้ก็นำท่าน มาเยี่ยมนะวัดป่าคำน้ำบุ้น เป็นสาขาวัดหนองป่าพงสาขาที่ สี่สิบแปดนะอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร เนี่ยได้มาสัมผัสนะความเป็นธรรมชาติ ได้เหยียบใบไม้เหยียบพื้นดิน เหยียบหินบ้างนะมองลงไปข้างล่างก็ เห็นแม่น้ำนะนี่ละ มองแม่น้ำมองดินมองภูเขา มองหินอะไรไปมันก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ยมันจะสอนเรา บางที ถ้าอยากจะ ดับความทุกข์ได้เนี่ยก็ เนี่ยแหละให้เราเข้าใจความเป็นธรรมชาติธรรมดาเนี่ย อันนี้เราก็จะเดินข้าม เนี่ยที่ท่านสร้างไว้เนี่ยสร้างสะพานไว้ ก็คงจะ ในความคิดของคนผู้สร้างก็คงจะนึกถึงว่าหนทาง ทางของความที่ เรียกว่า มันเป็นเส้นทางเดินนะนะอย่าง มรรคมีองค์แปดนะ เนี่ยอันนั้นเป็นเขตสังฆาวาสพอมาตรงนี้ก็เป็นเขต พุทธาวาสนะท่านสร้างนะเรียกว่าได้บรรยากาศดีเหมือนกัน ถ้าอยากจะข้ามถึงฝั่งก็ต้อง ข้ามสะพานไปให้ได้เนี่ยวันนี้เราก็เลยมารับบรรยากาศของ ความเป็นธรรมชาติธรรมดานะ แล้วก็มองไปสองฝากฝั่งนะฝากฝั่งหนึ่งก็จะ เห็นความแห้งแล้งของ ต้นไม้บ้างนะเพราะว่าเขา ไม่ได้รับน้ำอย่างเต็มที่มันก็จะมีความแห้งแล้ง แต่มองมาอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ ก็จะเห็นแม่น้ำยังมีน้ำอยู่นะในน้ำก็คงจะมีปลานะ มันก็แหวกว่ายไปตามธรรมชาติธรรมดาของมันเนี่ยแหละเราได้ธรรมชาติธรรมดาอย่างนี้ จึงวันนี้เนี่ยเอาบรรยากาศ งามๆอย่างนี้นะ บางทีก็หาได้ในวัดวาอารามที่ท่าน มีครูบาอาจารย์มารักษา เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยเป็นวัดสาขาที่สี่สิบแปดของวัดหนองป่าพง ถ้าไม่มี ศรัทธาไม่มีความเชื่อ ไม่มีความมั่นคงในพระบวรพุทธศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยคงจะสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ ได้ยาก แต่ว่าเพราะความที่มีศรัทธาที่มั่นคงเนี่ยแหละ เชื่อฟังแล้วก็นำเอาวัดปฏิบัติปฏิปทาของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้มาดำเนินการ ก็เรียกว่าสร้างวัดเนี่ย ก็คงจะ ไม่มีวันจบนะนะใครที่เป็นเจ้าอาวาสสร้างวัดเนี่ย ถ้าตราบใดยังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องสร้าง ตายเมื่อไหร่นั่นละเรียกว่าคงจะหยุดนะเนี่ยจะบอกว่าเอ๊ะเป็นพระ ทำไมสร้างเหลือเกินไม่สร้างไม่ได้นะการทำงานก็คือการปฏิบัติธรรมนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจสัจธรรมเราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต เช่นนี้ก็จะมีความสุขเนี่ยก็เป็นบรรยากาศท่านก็มีต้นไม้นะให้ความชุ่มชื่นให้ความชุ่มเย็น มองไปแล้วก็เป็นไม้ประดับนะไม้ประดับเอามาประดับประดา ก็เป็นอุปกรณ์ ธรรมะในการที่จะ ทำให้เราได้แง่คิดได้ข้อคิด ที่ ทำให้บรรยากาศของชีวิตได้มีโอกาสในการก้าวต่อไปได้เช่นเดียวกันวันนี้ก็เลยนำภาพบรรยากาศดีๆมาฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ทราบว่าวัดป่าคำน้ำบุ้นแห่งนี้ ก็เป็นวัดที่เป็นสาขา ก็ถือว่ามีระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร เป็นสาขาที่สี่สิบแปด ก็เลยได้แวะเข้ามาดูเข้ามาเยี่ยมชม ได้เห็นสระน้ำ เห็นสะพาน ที่สร้างเพื่อ ข้าม น้ำ นะเพื่อที่จะมาที่สถานที่กำลังดำเนินการสร้างโรงอุโบสถอยู่ ในช่วงของ เดือนที่จะเข้าสู่หน้าร้อน นะบรรยากาศก็ยังดีนะ มาเห็นธรรมชาติของ น้ำซะบ้างนะวันนี้ก็เลยนำท่านมา ก็นึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละว่า สิ่งที่เป็นไปในชีวิตของความเป็นคนความเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็อยู่ในธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลมเนี่ยแหละเห็นไหม ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟธาตุลม นะ จนกระทั่งมีครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ถ้าดินงามน้ำดีแล้วก็ มี สถานที่ที่มันเหมาะสมทำดินให้งามทำน้ำให้ดี มีลม แล้วก็มี สิ่งที่เป็นการระบายอะไรต่างๆที่มันเป็นไปด้วยดี นั่นแหละคือวิถีชีวิต ชีวิตของความเป็นคนของความเป็นมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้แตกต่างกัน ถ้าเรารู้จักในการบริหาร ธาตุทั้งสี่ปฐวีอาโปเตโชวายโยให้มันดี มันเป็นส่วนของ มหาภูตรูปทั้งสี่ เราเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นมนุษย์อย่างนี้แหละ พอมาในสภาพ เนี่ยของวัดวาอารามเนี่ยเรามาเห็นญาติโยม บางทีเราไปเห็นในช่วงของ ฤดูกาลถ้าเป็น หน้าฝน ถ้าเป็นหน้าหนาว ต้นไม้มันก็ยังรักษาสภาพ ความเป็น ใบอะไรต่างๆความเป็นสีเขียวมันก็ยังพอมีให้เห็น แต่พอมาถึง หน้าร้อนเนี่ยจะเข้าสู่หน้าร้อนก็เป็นฤดูที่ ใบไม้มันกำลังผลิเลย เรียกว่าใบไม้มันก็ เบ่งบานเต็มที่มันก็เจริญเติบโตเต็มที่ พอถึงวาระโอกาสเวลามันก็ ผลัดใบ การผลัดใบของมันเนี่ย ทำให้เรามองเห็นธรรมชาติ เมื่อมาอย่างนี้เนี่ยมองเห็นความเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมดาของชีวิตว่าโอ้เนี่ยธรรมชาติเขาก็พยายามในการที่จะปรับตัว ของเขาให้อยู่กับ ฤดูกาล อย่างต้นไม้เนี่ย พอถึงฤดูกาลที่เป็นหน้าแล้ง น้ำที่จะมาหล่อเลี้ยงเขาอย่างที่มันอยู่ในช่วงฤดูฝนฤดูหนาวอย่างเนี้ยมันก็หายไปแล้ว ก็จะมีความร้อน น้ำก็จะน้อยนะ ห้วยหนองคลองบึง ลำธารอะไรต่างๆแม้แต่ในแม่น้ำสายใหญ่ๆแม่น้ำโขงแม่น้ำมูลแม่น้ำชี น้ำมันก็ลดในช่วงของฤดูกาล ในหน้าแล้งเนี่ยมันเป็นสภาพ ของความเป็นจริง มันก็เป็นเช่นนี้ เราก็ได้ธรรมะว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยก็เช่นเดียวกัน อยู่ด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมมันประชุมปรุงแต่งกัน มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราก็ต้องรู้จักในการปรับตนปรับตัวของเราให้เข้ากับสภาพความเป็นจริงสิ่งแวดล้อม เราอยู่ในสถานที่ใดๆก็ตาม ถ้าเรารู้จักในการปรับตัวเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาชีวิตเราให้อยู่รอดปลอดภัยได้ อย่างความอยู่รอดปลอดภัย ในสภาพความเป็นจริงที่เป็นไปในยุคปัจจุบันนี้ มันมีเกี่ยวกับเรื่องทางด้านสังคม มีทั้งเรื่องเศรษฐกิจ มีทั้งเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆเราก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้โดยใช้หลักธรรมในการปรับตัวเนี่ยแหละ เมื่อสภาพของสังคม มันเป็นสังคมที่ อยู่ในความวุ่นวายอยู่ในความสับสน เราก็รู้จักในการปรับธาตุ ปรับจิตปรับใจของตนเองให้มันเข้ากับสภาพความเป็นสังคมอยู่กับใครก็ตามเราก็ต้องรู้ ใช้หลักของสัปปุริสธรรม รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้ชุมชนรู้บุคคล ถ้าเรารู้จักในการปรับตนปรับตัวเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ โดยเฉพาะรู้เหตุรู้ผลรู้บุคคล รู้ชุมชนเนี่ยก็เหมือนกันนั่นแหละคือสภาพของการปรับตนปรับตัว อันนี้ก็เป็นธรรมะเหมือนกัน เราก็จะปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ ในสภาพของเศรษฐกิจก็เหมือนกัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิต ว่าทำอย่างไรในสภาพเศรษฐกิจที่มันเป็นไปอย่างฝืดเคือง บางทีสิ่งของข้าวของอะไรต่างๆที่มันมีราคาแพงราคาที่สูงขึ้นถ้ารู้จักในการปรับตนปรับตัวมันก็ดีเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็เอาหัวใจของเศรษฐี บางทีพระท่านก็สอนด้วยบทสั้นๆอุอากะสะ อุทานสัมปทาอารักขสัมปทากัลยาณมิตตตาเนี่ยสัมมชีวิตาอย่างเนี้ยท่านก็บอกนะให้เราประพฤติปฏิบัติตามนะ ขยันหารักษาไว้คบเพื่อนดีมีชีวิตที่เหมาะสมถ้าชีวิตของเราเนี่ยมันมีความเหมาะสมเราก็สามารถที่จะปรับปรุงตัวตนได้ อย่างในสภาพเศรษฐกิจที่สิ่งของเข้าของอะไรต่างๆมันสูงขึ้นเรียกว่ามันมีราคาแพง ถ้าเรารู้จักในการประหยัดมัธยัสถ์รู้จักในการที่จะ บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปในชีวิตในตัวตนเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ก็เหมือนกับธรรมชาตินี่แหละเขาปรับตนปรับตัว ในสภาพที่เมื่อวาระหนึ่งฤดูกาลหนึ่งความแห้งความแล้งมันมาเยี่ยมมาเยือนอย่างเนี้ยน้ำที่จะไปหล่อเลี้ยงลำต้นเนี่ยอย่างต้นไม้เนี่ยก็เหมือนกัน ถ้ามันจะไปหล่อเลี้ยงถ้าจะไปดูทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่เพียงพอ เนี่ยเขาก็ผลัดใบของเขาใบมันก็ร่วงหล่นลงมา เนี่ยแล้วก็น้ำที่มันมีสภาพที่ไม่มากนักมันก็สามารถที่จะหล่อเลี้ยงลำต้นไปหล่อเลี้ยงกิ่งสาขาต่อไปนะเมื่อถึงฤดูกาลมันมาเต็มที่มันก็บานเข้าสู่ภาวะความเป็นปกติความเป็นธรรมดา เนี่ยสภาพของธรรมะเราก็เอามาใช้ในวิถีชีวิตของพวกเราได้เช่นเดียวกัน ในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจแล้วก็เหตุการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆเนี่ยบางที เราก็รู้จักในการปล่อยวางบ้าง เนี่ยหลวงพ่อชานี่ท่านก็สอนลูกศิษย์ลูกหาของท่านเหมือนกัน ท่านก็บอกว่าอย่าไปยึดอย่าไปติดอะไรมาก ให้อยู่ด้วยความรู้จักในการปล่อยวางเสียบ้างเนี่ยอย่างท่านสอนบอกว่าทุกมีเพราะยึดทุกยืดเพราะอยากทุกมากเพราะพลอยทุกน้อยเพราะหยุด ทุกหลุดก็เพราะปล่อยเนี่ย ปล่อยวางว่างเย็นสบายเนี่ย บางทีก็ต้องใช้หลักนั่นละปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากซะบ้างนั่งนอนสบาย บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตของเราเนี่ยให้มันเป็นไปด้วยความดีงาม เนี่ย ก็คือการบริหารเกี่ยวกับเรื่องธาตุทั้งสี่เนี่ยล่ะดินน้ำไฟลม เนี่ยในตัวตนของพวกเราก็เช่นเดียวกันญาติโยมบริหารจัดการรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรมันเหมาะในการที่จะดำเนินการในขณะนี้ เราจะประยุกต์ชีวิตของเราปรับปรุงชีวิตของเราให้มันเป็นไปอย่างไรถ้าเรารู้จักในการที่จะเอาตัวรอดนะเราก็สามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้ อย่างวันนี้มาเห็นธรรมชาติมาเห็นสายน้ำอยู่ในสระ อยู่ในแม่น้ำเขาก็มีปลาปลามันก็แหวกว่ายไปตามลำธารเขาก็คงรู้จักในการปรับตนปรับตัวของเขาในช่วงฤดูกาลนี้น้ำมันอาจจะมีความแห้งขอดไปบ้าง แต่เขาก็อยู่ได้เขาก็ปรับปรุงตัวเอง เขาก็สามารถที่จะทำชีวิตของเขาให้อยู่กับความเป็นธรรมชาติถ้าหากว่าไม่มีคนไม่มีมนุษย์มารบกวนเขาเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปอย่างนี้เนี่ยนี่แหละคือความเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชน คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราเอามาใช้นะ แล้วก็เรารู้จักความเป็นธรรมชาติเรารู้จักความเป็นธรรมดาธรรมดาของชีวิตธรรมชาติของชีวิตเนี่ยเรามองมองอะไรด้วยความมีเหตุมีผล มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีปัจจัยหลักปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาผัสโสผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาต อันนี้แหละคือสิ่งที่มันอิงอาศัยกันและกันธรรมชาติของความเป็นชีวิต ธรรมชาติธรรมดามันก็เป็นอย่างนี้ มันอิงอาศัยกันและกัน เมื่อเราอยู่ในสภาพที่เราควรปรับตนปรับตัวแล้วก็ปรับตัวของเรา ให้มันเข้ากับความเป็นธรรมชาติบางทีชีวิตเนี่ย มันก็เหมือนโรงละครเนี่ยละเนี่ยท่านอุปมาอุปไมยว่าชีวิตมันเหมือนโรงละครท่านก็บอกอย่างนั้นพวกเรามีตำแหน่งมีหน้าที่มีภาระอะไรก็ดำเนินการไปเนี่ยบางทีเนี่ยการมีภาระมีตำแหน่งหน้าที่มันก็เหมือนกับสวมหัวโขนน่ะล่ะ มีโครงบทหนึ่งท่านพูดไว้นะน่าฟังของท่าน หัวโขนสวมหัวคนเต้น มาเป็นลิงยักษ์สักครู่ ถอดโขนแล้วคนเดิมดูใช่ผู้ยักษ์ลิงสิ่งหลวงเนี่ยญาติโยม สัจธรรมของชีวิตนะล่ะเพราะฉะนั้นเราปรับปรุง เราดูแลตัวตน สิ่งที่ดูแลสำคัญที่สุดก็คือว่าจิตใจเนี่ยแหละให้ดูแลให้มันดี ถ้าเรารู้จักในการประคับประคองจิตใจไม่ว่าสถานการณ์อะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตนะ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน อาตมาเน้นย้ำความเป็นกำลังใจกับโลกกับสังคมยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเข้าใจความเป็นธรรมชาติรู้จักในการปรับจิตปรับใจให้มัน นิ่งนะบางทีพอถึงคราวนิ่งได้ก็นิ่งนะสงบได้ก็สงบเย็นได้ก็เย็น เนี่ยบางทีก็ต้องใช้หลักบอกว่ายอมหยุดเย็นเนี่ยยอมไม่เป็นมันก็เย็นไม่ได้ หยุดไม่เป็นมันก็เย็นไม่ได้ ถ้ายอมหยุดแล้วมันเย็นนะเย็นเหมือนสายน้ำเนี่ย อาตมามาสัมผัสบรรยากาศเนี่ยขนาด เป็นช่วงของการย่างก้าวไปสู่ฤดูร้อนแต่ว่าพอมาอยู่ท่ามกลางของแม่น้ำน้ำเล็กๆนะน้ำบ่อคงจะเป็นน้ำสระนะ ที่ท่านได้ ดำเนินการรักษาความเป็นธรรมชาติไว้ มันก็มี อายของความเย็น เนี่ยมันเย็นเนี่ยอยากจะนั่งอยากจะสัมผัสพอมีลมพัดมาพอได้ยินเสียงลมมันไปกระทบใบไม้ใบไม้มันร่วงหล่นลงมา อยู่กับพื้นอย่างเนี้ยเราก็มองความเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมดาใบไม้บางใบมันก็ลงไปที่แม่น้ำเขาก็พร้อมในการที่จะสลายเขาอยู่บนพื้นเขาก็เป็นแบบหนึ่งพอลงไปแม่น้ำเขาก็พร้อมที่จะสลายเนี่ยไม่ยึดไม่ติดเนี่ยธรรมชาติชีวิตของความเป็นคนของของความเป็นมนุษย์มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงอย่างนี้เนี่ยญาติโยม เราจะอยู่ในโลกได้อย่างมีความสุข ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจเนี่ยทุกข์แน่นอน ทุกข์มันอยู่ รอบข้างรอบตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าความสุขความทุกข์เนี่ยมันอยู่รอบข้างรอบตัวเรา ถ้าเราไม่รู้จักในการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องจิตใจเนี่ย มันก็จะมีความทุกข์อยู่ตลอดแต่ถ้าเรารู้จักในการบริหาร รู้เท่ารู้ทันมัน อารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยความโลภความโกรธความหลงมันมีด้วยกันทุกคนน่ะล่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นโยมถ้ายังไม่ได้ไปถึงจุดที่เรียกว่าบรรลุความเป็นพระอรหันต์ เนี่ยยังไม่ได้ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารตัดได้เด็ดขาด ความโลภความโกรธความหลงเมื่อมันยังมีอยู่นะบางทีมันยังไม่แสดงอาการท่านก็บอกว่าเหมือนหินทับหญ้าไว้ หญ้าที่ถูกหินทับไว้เนี่ย พอ หินมันยังทับอยู่เนี่ยญาติโยม เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะตายหรือว่ามันจะยังมีชีวิตอยู่แต่พอยกหินออกแล้วพอมันมาได้น้ำเนี่ย ได้ความชุ่มชื่น มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นต่อมาได้ เนี่ยแม้แต่กิเลสของมนุษย์เหมือนกันความเป็นคนความเป็นมนุษย์ของเราก็เหมือนกัน บางทีกิเลสมันนอนอยู่เขาเรียกว่ากิเลสมันเป็นอนุสัยกิเลสที่นอนเนื่องในขันธสันดานเนี่ยความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะ เนี่ยสภาพความเป็นจริงที่มันเป็นไปอยู่กับโลกกับสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยยิ่งในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมันโลกของเราเนี่ยประเภทย่อโลกไว้ในมือเนี่ย สังคมทุกวันนี้มันมองเห็นอะไรกันได้ง่ายๆนะ โลกของเรามันไปได้เร็วมากมันส่งไปถึงกันได้เร็วมาก ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีทั้งดีมันมีทั้งไม่ดีคละเคล้ากันไปเพราะฉะนั้น เราต้องรู้จักในการปรับตนปรับตัวรู้จักในการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเนี่ยละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็สอน ขันติปรมังตโปติติขาอย่างเนี้ยให้มีความอดทนให้มีความอดกลั้น อดทนอดกลั้น แล้วก็มีความภาคเพียรความพยายามในการที่จะสร้างสมบุญกุศลคุณงามความดีสร้างบุญบารมีไปเรื่อยๆอย่างนี้ล่ะแต่ว่าถ้าจะเอาหัวใจของพระพุทธศาสนาก็นั่นละ หลักง่ายๆเลย นะไม่ทำความชั่วโดยประการทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตทำใจให้สดชื่นทำจิตทำใจให้มันผ่องใสอยู่โดยสม่ำเสมอพยายามอย่าให้อะไรที่มันเป็นเรื่องภายนอกเนี่ยมากระทบเนี่ย เรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า มันจะทำได้ทันทีนะถ้าไม่ฝึกฝนถ้าไม่อบรมไม่ข่มจิตข่มใจถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย มันยากมากในการที่จะทำอย่างนั้นได้ ท่านจึงบอกว่าต้องมีการฝึกต้องมีการฝนท่านบอกฝึกก็เพื่อให้ทนฝนก็เพื่อให้คมเนี่ยเนี่ยต้องฝึกต้องฝนอยู่โดยสม่ำเสมอต้องอบต้องรมเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอบด้วยนะต้องรมด้วยต้องอบทั้งอบทั้งรมทั้งฝึกทั้งฝน มันจึงจะเป็นไปได้ พระพุทธเจ้าก็สร้างบารมี กว่าที่พระองค์จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณญาติโยม พระองค์บำเพ็ญบารมีทาสีเนปะวิขสะอะเมอุนั่นละ ตั้งแต่ทานบารมีจนถึงอุเบกขาบารมีบารมีสิบทัศ ทั้งที่เป็นบารมีธรรมดาทั้งเป็นอุปบารมีทั้งเป็นปรมัตถบารมีอย่างเนี้ยเรียกว่าบารมีสามสิบทัศพระพุทธองค์ ตอนเป็นพระโพธิสัตว์ สร้างบุญสร้างบารมีบำเพ็ญบารมีอันเนี้ย สี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปกว่าจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ มาในพระชาติสุดท้ายเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกมหาภิเนษกรมคือออกบวชบำเพ็ญ บุญญาบารมีหกปีกว่าจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยบำเพ็ญทุกสิ่งทุกอย่างทรมานพระวรกายบำเพ็ญทั้งเขาเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคเห็นไหมในช่วงที่พระองค์ทรมานพระวรกายจนกระทั่งผอมแห้งแรงน้อยเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกนะเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค การที่พระองค์เคยเสวยสุขอยู่ในปราสาทราชวังเรียกว่าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็ มีกามสุขครบถ้วนผู้เป็นพระราชบิดาพระเจ้าสุทโธทนะก็สรรหาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้พระองค์ตอนที่เป็นสิทธัตถะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าหากว่ามันสุดโต่งมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเส้นทางในการที่จะให้บรรลุธรรมได้นะ ทรมานตนเองตึงเกินไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้น มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยทางสายกลางเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์สอนให้เห็นทางสายกลางนะเรียกว่าอัตถังคิกมรรค อริยอัตถังคิกมรรค มรรคอันมีองค์แปดเนี่ยล่ะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเรียกว่า หลักของศีลสมาธิปัญญานั่นล่ะอาทิศีลสิกขาอาทิจิตตสิกขาอาทิปัญญาสิกขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ตรัสรู้นำมา เพื่อเผยแผ่มาแสดงให้แก่พวกเราได้เข้าใจความเป็นจริงเรียกว่าในอริยสัจจะ ก็คืออริยสัจสี่นั่นแหละทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์อะไรที่เป็นความลำบากกายลำบากใจมันก็เป็นความทุกข์สมุทัยเหตุให้เกิดทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลนิโรธความดับทุกข์มรรคก็คือหนทางของการที่จะดับทุกข์เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรานึกถึงหลักธรรมคำสอนต่างๆเหล่านี้บริหารจัดการตัวตนแล้วก็เอาความเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมดานี่ละว่าในชีวิตในตัวตนในร่างกายของเราทุกคนก็เหมือนกัน มาแต่ตัวก็ไปแต่ตัวเนี่ยเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกจะไหนเมื่อเจ้ามาตัวเปล่าเอาอะไรเจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามายศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ สัจธรรมของชีวิตมันเป็นเช่นนี้เองเมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงเช่นนี้เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาบอกว่าตถตามันเป็นเช่นนั้นล่ะเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นเช่นนั้น ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงอย่างนี้เราก็ดำรงตนดำรงตัวปฏิบัติอยู่ในคุณศีลคุณธรรม เอาศีลเอาธรรมคุ้มครองปกปักรักษาตัวตนประพฤติอยู่ในศีลนะตามเหมาะตามควรแก่อัตภาวะของตนอย่างญาติโยมเป็นฆราวาสก็มีศีลห้าบ้างบางทีก็รักษาศีลแปดอย่างเงี้ยเป็นพระสงฆ์สามเณรในพระพุทธศาสนาสามเณรก็ถือศีลสิบพระสงฆ์ก็ ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะประพฤติอยู่ในคุณศีลคุณธรรมเอาให้เหมาะให้ควรแก่ตัวตนเป็นฆราวาสญาติโยมก็อย่างที่เน้นย้ำเสมอนั่นแหละว่าให้อยู่ในหลักของทานศีลภาวนาแต่ว่าถ้าเป็นพระก็ศีลสมาธิปัญญาเพื่อที่จะนำพาตนเองให้ ไปสู่ความเป็นผู้ที่วิมุตติหลุดพ้นเรียกว่าไปสู่จุดสูงสุดในพระพุทธศาสนาที่เป็นจุดสำคัญเป็นสิ่งสำคัญที่วิเศษที่สุดก็คือความเป็นผู้ที่ถึงพระนิพพานนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้จึงนำบรรยากาศสบายๆได้มาเห็นธรรมชาติได้มาเห็นธรรมดานะได้มาเห็นความเป็นจริงอย่างนี้ก็เลยนำเรื่องที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติอย่างนี้มาเล่าให้ญาติโยมฟังก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายก็จะได้ข้อคิดแล้วก็นำแนวทางของหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนานี้ไปใช้ในวิถีชีวิตประจำวันแล้วก็พยายามบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลสร้างบุญญาบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร